ในพื้นที่หน้างานขนาดใหญ่แบบนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าเราแบ่งฝั่งทำงานเป็นเหนือกับใต้คือทำให้เสร็จไปทีละฝั่งเพื่อผันน้ำส่วนเกินที่อยู่ในหน้างานนะครับพอเคลียร์ฝั่งนี้เสร็จเราก็ผันน้ำฝั่งนู้นมาแล้วก็ไปทำฝั่งนู้นให้จบครับผมเหตุมันเกิดขึ้นตอนเช้ามืดของวันนี้ที่หน้าป้ายอุทยานสวรรค์เป็นการระเบิดเสียหายของท่อเมนขนาดสิบสองนิ้วทำให้น้ำบานชุ่มฉ่ำไปทั่วบริเวณหน้าป้าย ครับผมเราเริ่มจากการค่อยๆเปิดหน้างานออกมาก่อนนะครับโดยที่เราเริ่มหาจุดข้อต่อของชิ้นงานที่เสียหายทางด้านฝั่งทิศเหนือก่อนการระบายชั้นทรายของหน้างานขนาดใหญ่แบบนี้เราต้องพึ่งยักษ์เหลืองสิบล้อครับ ครับและดูเหมือนหน้างานด้านล่างตอนนี้จะพบลายท่อที่เสียหายแล้วนะครับความลึกของหน้างานตอนนี้กะด้วยสายตาผมว่าประมาณสี่เมตรได้ไหมครับเนี่ยเอาละครับตอนนี้เจอลายท่อชัดเจนแล้วนะครับลายท่อที่เสียหายเป็นท่อ เอ ซี ขั้นตอนต่อจากนี้คือการหาระยะของท่อที่เสียหายคือระยะจากข้อต่อทางทิศเหนือมาถึงข้อต่อทางทิศใต้นั่นคือระยะหวังผลทางด้านทิศเหนือตอนนี้รู้แล้วนะครับว่าเป็นท่อ พี วี ซี แต่ทางทิศใต้เรายังไม่รู้นี่แหละครับคือโจทย์ของงานประปาที่อยู่ใต้ดินเราไม่สามารถคำนวณล่วงหน้าได้ว่าอุปกรณ์จะเป็นเช่นไรจะจบแบบไหนจนกว่าเราจะได้เห็น
มีตั้งแต่นมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเกียวโกกาแฟเปลือกโซวีปูเตอร์พีแอปเปิลมะพร้าวมะลินมมเคี้ยวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองวุ้นเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโมแตงโมแตงโมต้องมามาใหม่ถูกอกถูกใจเนื้อแดงต้องเป็นเมนูไหนดีครับขอบคุณที่เข้าถึงชิดเนเจอร์เลเยอร์ครับต้องฟอร์ฟูพาวเวอร์ On the rock เดียวรอยมันตอบโจทย์มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ต้องมาด้วยตัวท่านเอง Go get some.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  เฉาก๊วยดูดี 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 ก๊วยดูดีเฉาก๊วยดูดีเฉาก๊วยดูดีตาเปิดมือวีปุลีแอปเปิลเปิดมะพร้าวมะลิน มเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูฮาวายองุ่นเลมอนพันสับปะรดอะบู แล้วก็มีแตงโม
ครับผมงานนี้จบที่ พี วี ซี ทั้งสองฝั่งทั้งเหนือทั้งใต้นะครับประสานกันด้วยจีโบหัวท้าย จึงเป็นหน้างานของเราทีมงานน้ำบานที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่สละเวลารับชม ขอบคุณครับ สวีดัสสวัสดี